สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับโดยคลิปนี้จะทำรวมนะครับของครึ่งหน้าและครึ่งหลังเป็นหนึ่งเดือนนะครับก็จะทำแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับได้ไพ่ The Hangman อัศวินถือดาบนะครับ ไพ่ Nine of Wands ไพ่ The Magician นะครับ The Temperance โอ้ไพ่ เก้าเหรียญแล้วก็ไพ่แปดดาบเกิดขึ้นนะครับตกลงมาเลย พลังงานค่อนข้างรุนแรงเนาะทีนี้ก็จะมี Five of Pentacles เป็นไพ่ The Sun นะครับมาดูไพ่ใบสุดท้ายกันเป็นไพ่ Four of Cups อิทธิพลใต้สำรับได้ Two of Cups นะทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรไพ่ negative ก็เยอะอยู่แต่ไพ่ดีก็พอมีอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับได้ไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้น Nine of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะมีการเหมือนอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วว่องไวนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการผิดพลาดการแบบมีปัญหากับบุคคลอื่นได้บ้างเพราะอัศวินถือดาบเนี่ยค่อนข้างใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินใจจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าคุณเองนะครับอาจจะอยากเอาชนะอุปสรรคอยากจะเอาชนะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ความสำเร็จที่ดีแต่บางทีการที่คุณใช้อารมณ์นะครับหรือใช้ power energy เยอะจนเกินไปมันอาจจะทำให้บุคคลอื่นรู้สึกเหมือนแบบกดดันรู้สึกเหมือนไม่โอเคกับตัวคุณสุดท้ายเขาก็ต่อต้านกับคุณหรือเขาก็อาจจะเหมือนไม่ค่อยเหมือนเกรงใจกับคุณก็ได้ดังนั้นมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างหรือมีอุปสรรคบ้างในเรื่องของความกดดันเกิดขึ้นจากไพ่ The Hangman ด้วยความกดดันของคุณเนี่ยมันจะสร้างอิทธิพลของความกดดันสู่คนอื่นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยรู้สึกเหมือนเราอาจจะกดดันไปกันกดดันกันมาไปเรื่อยๆนะครับมันทำให้เกิดความรู้สึกที่เบื่อหน่ายมันมีความรู้สึกที่อาจจะเหมือน เขาทำอะไรแล้วเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจเราอะประมาณนี้ Four of Cups รู้สึกแบบสั่งซ้ายไปขวาสั่งขวาไปซ้าย มันทำให้เกิดในลักษณะของ mindset ที่ติดลบแล้วก็สวนทางกัน มันเป็นอารมณ์มันเป็นความรู้สึกที่ยากลำบากต่อในเรื่องของการทำงาน มันเป็นอะไรที่ยากต่อการ control ได้ Nine of Wands เกิดขึ้น รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเหมือนแบบทำไมมันต้องเป็นสถานการณ์แบบนี้ อะไรก็ดูไม่ค่อยเป็นใจอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะนั่นในเรื่องของภาวะการงานนะครับ หรือในภาวะของการแก้ไขปัญหาคุณก็ยังมีโอกาส มีแนวโน้มทิศทางที่ดี มีไพ่ The Magician ด้วย The Magician เนี่ยแปลว่าถ้าเกิดคุณใช้สติในการดำเนินชีวิต โดยไม่ใช้อารมณ์เกินไปนะครับ เข้าใจว่าบางทีเราก็ต้องใช้อารมณ์กับการควบคุมลูกน้อง ควบคุมบริวาร ควบคุมในเรื่องของเพื่อนร่วมงานทุกสิ่งทุกอย่างบ้างนะครับ เพราะไม่งั้นงานมันก็ไปต่อไม่ได้ ก็เข้าใจนะนะครับ แต่ถ้าเราเอาทุกอย่างมาเป็นอารมณ์หมดเลยเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบไม่โอเคก็ได้เนาะ สุดท้ายก็เป็นความกดดัน แล้วก็อาจจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยการปรับมุมมองดูนะครับ การที่ตัวคุณเองเร่งแล้วก็รีบเนี่ยนะ เพราะคุณแบบเหมือนกดดันเขา เขาก็กดดันเรา แต่จริงๆเราก็รู้สึกไปนอยเขาเพราะอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขากดดันเรา แต่ตามจริงเราเนี่ยกดดันเขาก่อนนะครับ เพราะไพ่มันขึ้นมาเป็นอัศวินถือดาบ เป็นตัวตนของคุณแล้วนะครับ มันก็เลยเกิดความกดดัน ดังนั้นคุณลองปรับมุมมองดู ไพ่ The Hangman คือไพ่ที่เสียก็จริง แต่ไพ่ที่ แก้นะครับ Hangman ได้ก็คือการปรับมุมมองนะครับกับความคิด สังเกตดูว่า Hangman ผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วเขาอะห้อยหัวลงมาไม่ได้แปลว่าถูกถูกห้อยหัวนะ เขาเป็นคนห้อยตัวเองลงมา สังเกตดูว่าคนห้อยหัวที่ไหนจะชิลแบบนี้ เอามือไขว้หลังกันนะครับ และเอาเท้าเนี่ยไขว้กันเป็นรูปแบบนี้ จริงๆแล้วอ่ะเขากำลังตีลังกาคิดนั่นแหละ เขาคิดไม่ออกไง เขาก็เลยตีลังกาคิด มันก็เลยสะท้อนให้เห็นว่าถ้าเราลองปรับมุมมองดู บางทีอะไรๆมันอาจจะมีบรรยากาศดีๆ มีอะไรที่มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ได้ เพราะมีไพ่ The Temperance ด้วย ไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเลวร้ายอย่างที่คุณคิด ไม่ได้เลวร้ายทุกอย่างอย่างที่คุณแบบตั้งตั้งป้อมหรือตั้งใจที่จะมีปัญหากับคนอื่นก็ได้นะครับ มันมีไพ่ The Temperance The Temperance หมายถึงไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ของการปรับรูปแบบ ไพ่ของการประนีประนอมรอมชอมนะครับ มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่กดดันอยู่ ค่อยๆคลี่คลายไปเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ บรรยากาศในการทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานอื่นๆ ก็อาจจะเหมือนเป็นพันธมิตรต่อเรามากขึ้น มองเราในแง่บวกมากขึ้น หรือแบบรู้สึกเหมือนพยายามผลักดันให้กับตัวเราเองมากขึ้นก็ได้ เพราะเขาอะเข้าใจแล้วว่าคุณนะครับต้องการที่จะ แบบหวังดีกับเขาต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้แบบนั้นเป็นต้นนะครับดังนั้นอยากจะบอกว่า Two of Cups มาแล้วแปลว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาลงอะไรที่เกิดความกดดันอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคเนี่ยคุณจะสามารถค่อยๆคลี่คลายไปแล้วก็แก้ไขปัญหาได้จากการมองมุมกลับปรับมุมมองแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับค่อยๆเชงรูปแบบอารมณ์อร่วยกันไปนะครับให้อภัยกันไปเนาะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าอาจจะให้อภัยยากนะเพราะอาจจะถูกเล่นงานมาเยอะนะครับหรืออาจจะถูกกดดันมามากแล้วรู้สึกเหมือนแบบปล่อยวางยากแล้วอะประมาณนั้นอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับเพราะถ้าเกิดคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องเปลี่ยนงานเนาะเพราะถ้าเกิดคุณแบบกดดันมากๆนะครับคุณไม่คุณแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับหรือคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ต่อมันทนไม่ไหวแล้วกับการที่เราจะต้องอยู่ต่อคุณรู้สึกว่าทำงานไปแล้วมันไม่มีความสุขในออฟวานเนี่ยมันรู้สึกเมื่อเราเจ็บปวดใจทุกครั้งกับการทำงานเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะทำงานแล้วเรารู้สึกเป็นกังวลเรามีความรู้สึกที่แบบโดนแบบ แบบมีปัญหามีอะไรก็โยนมาที่คุณหมดอะไรแบบนี้มันทำให้ mindset ของคุณมันติดลบไปหมดแล้วแบบนี้เป็นต้นคุณรู้สึกว่าคุณมืดแปดด้านแล้วต่อการที่เราจะอยู่ต่อไปนะครับ Eight of Swords เกิดขึ้นคุณรู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ได้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณสิ้นหนทางแล้วคุณรู้สึกว่าแบบมันต้องออกจากงานเท่านั้นนะที่จะแก้ไขได้ถ้าเกิดคุณคิดแบบนั้นคุณก็อาจจะต้องออกจากงานไปก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณลองใช้สติตัวเองอีกสักนิดหนึ่งแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับค่อยๆแก้ไขโดยที่ไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งจากอัศวินถือดาบมันทีมันอาจจะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีอย่างที่บอกไปว่าคุณดูว่าสังคมนะกดดันจากคุณใช่ไหมครับกดดันจากคุณเจ้านายกดดันกับคุณเพื่อนกดดันกับคุณแต่มันมีไพ่ใบนี้คือ Two of Cups ไงแปลว่ายังมีเพื่อนที่ดีที่คอยสนับสนุนกับตัวคุณนะยังมีคนกัลยาณมิตรนะที่คอยช่วยเหลือผลักดันให้กับตัวคุณหรือยังมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่เขายังมองนะครับเห็นศักยภาพของตัวคุณเองยังอยากให้คุณนะครับแสดงศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างออกมาหรือสามารถที่จะช่วยเหลือคุณนะประมาณนี้ได้บางคนใครที่มีศัตรูคุณก็สามารถเอาชนะแก่ศัตรูได้อะไรที่มันเป็นความหวังที่คุณอยากจะไปต่อมันจะค่อยๆมีหนทางขอให้คุณใช้สติในการดำเนินชีวิต The Magician แปลว่าการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันยากเนี่ยถ้า Magician ขึ้นมาแปลว่าคุณสามารถแก้ไขได้เพียงแต่คุณต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องพยายามอารุ่มอร่วยพยายามเชงรูปแบบตัวเองนะครับอย่าไปจมปลักอย่าไป เหมือนแบบคาดหวังแต่ว่ากดดันสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะคุณก็ได้แค่กดดันอ่ะสุดท้ายมันก็เหนื่อยเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณพยายามเปลี่ยนแปลงคุณพยายามปล่อยวางคุณพยายามออกจากคอมฟอร์ตโซนกับสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่แบบนี้เป็นต้นเนาะ ปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับคุณจะได้ชัยชนะความสุขความสมหวังจะได้การเริ่มต้นสิ่งดีๆได้บรรยากาศดีๆนะครับหรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆก็ออกก็ได้ครับบางทีคุณก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการปรับรูปแบบกับในเรื่องของ การงานอีกรูปแบบหนึ่งทำให้ตัวคุณสามารถที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามาก็ได้เพราะมีไพ่ The Sun The Sun แปลว่าความหวังใหม่แต่คุณต้องกระตือรือร้นกับการที่จะต้องหางานใหม่นิดหนึ่งนะครับหรือบางทีคุณก็ต้องสมัครงานที่อื่นเพื่อเป็นแผนสำรองอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ปัญหาใดที่คุณเกิดมันแก้ได้ถ้าเกิดคุณใช้สตินะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษมีไพ่ใบนี้นะครับห้าเหรียญกับไพ่ใบนี้เก้าเหรียญ ไพ่ห้าเหรียญกับเก้าเหรียญคือมันต่างกันสิ้นเชิงเลยนะไพ่ใบนี้คือขาดแคลนแต่ไพ่ใบนี้คือเหลือเงินหมายถึงมีเงินเก็บมีเงินเกษียณแล้วอ่ะก็ได้อ่ะประมาณนั้นแปลว่าคือคุณมีเงินใน คลังคลัง มีเงินในคลังของคุณอ่ะค่อนข้างเยอะมันแปลว่าคุณน่ะนะครับถ้าคุณมีเงินเยอะควรเก็บเงินอย่าใช้เงินเยอะจนเกินไปเพราะหน้าไพ่เนี่ยบอกว่าคุณมีเงินเยอะนะเหรียญลายล้อมเต็มไปหมดเลยมีคฤหาสน์มีนกนะครับมีการแบบแต่งตัวที่สวยงามหรูหราอยากได้อะไรได้อยากซื้ออะไรซื้ออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้อยู่แล้วคือพูดง่ายๆการเงินของคุณค่อนข้างสะพัดใช่ไหมแต่ถ้าคุณใช้เงินจนเกินไปคุณอาจจะขาดสภาพคล่องเป็นห้าเหรียญก็ได้จากที่มีเงินเยอะๆคุณก็อาจจะหมุนเดือนชนเดือนได้เพราะถ้าเกิดคุณใช้เงินตามภาวะอารมณ์ตามความรู้สึกของตัวคุณเองมากจนเกินไปแต่ถ้าคุณรู้จักที่จะบริหารจัดการนำเงินเนี่ยไปวางในสินทรัพย์อื่นๆหรือไปทำในอื่นๆที่มันทำให้เกิดเงินงอกเงยขึ้นมาบางทีมันก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีแล้วก็สามารถมี passive income ได้นะครับมันจะทำให้ตัวคุณสามารถมีเงินในยามที่คุณหลับในยามที่คุณเที่ยวในยามที่คุณซื้อของมันก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการเงินเข้ามาได้ถ้าเป็นเก้าเหรียญปรากฏดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าคุณต้องพยายามบริหารจัดการเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งโดยพื้นรวมแล้วตามจริงแล้วการเงินค่อนข้างดีนะครับแต่รายจ่ายก็อาจจะเยอะหน่อยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณใช้จ่ายตามภาวะอารมณ์จนเกินไปอาจจะขาดสภาพคล่องได้นะครับทีนี้เรามาดูโชคลาภสำหรับชาวราศี เมษแล้วก็ลัคนาเมษกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกที่ตกลงมานะครับอันนี้เป็นไพ่ Five of Swords เกิดขึ้น แล้วก็เป็นไพ่ โอ้ Nine of Swords นะครับ ไพ่ Five of Wands โอเค โชคลาภของชาวราศี เมษลัคนาเมษน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่ามีแต่ไพ่ negative ขึ้นมาหมดเลยนะ อยากจะบอกว่าอะไรที่เสี่ยงได้นะครับ ก็อย่าเสี่ยงมากจนเกินไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีคุณเสี่ยงมากเกินไปก็อาจจะขาดทุน แต่ถ้าเกิดคุณทำงานแล้วทำเงินได้ คุณอู้ฟู่ได้ คุณวางในสินทรัพย์อื่นๆที่ดีได้ คุณก็วางไป แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเสี่ยงอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะมีความทุกข์ใจนะ อาจจะแบบ อาจจะมีเงินแบบเขาเรียกว่าสูญเงินไปเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็พยายาม save เงินด้วยนะครับ มีไพ่ Five of Swords เกิดขึ้นคือมีความผิดหวังกับในเรื่องของการแบบซื้อลาภลอย บางทีลาภลอยมันอาจจะเฉียดไปไม่ถูกเลยอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ส่วนไพ่ Nine of Swords อันนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีภาวะพะวงเนาะ รู้สึกเหมือนขาดทุนอะรู้สึกเหมือนไม่คุ้มอะรู้สึกเหมือนแบบซื้อไปมันไม่ค่อยถูกรางวัลเลยนะ มี mindset ที่ตีกันด้วยจากไพ่ใบนี้เลยนะครับ ห้าไม้เนาะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าไม่เสี่ยงได้ยิ่งดี แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าแบบเล็กๆน้อยๆก็ยังดี ก็โอเค ก็ยังพอได้นะครับ ก็ลองเสี่ยงดูก็ได้นะ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยอย่าอย่าทุ่มหมดหน้าตักแล้วกันเนาะ ก็สู้ๆนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ